เรามีสามสีใช่ไหมคะ ก็คือสีเขียว
อืม
สีเขียวของเราคือมีอาการแบบไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อย เช่นไอก็ไอเล็กน้อย ไข้ก็ไม่ได้สูงนักอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
น้ำมูกตาแดงผื่นอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนคนเป็นไข้หวัดทั่วๆไปเลยเนาะนะคะเนาะ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นเริ่มมีสีเหลืองเนี่ยคนไข้จะมีเริ่มมีอาการเหนื่อยเหนื่อยหรือว่าหายใจเร็วขึ้น สมมุติว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราจะหายใจประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ แต่ถ้าคนไข้ที่เริ่มเหนื่อยเนี่ยอัตราการหายใจมันจะเร็วขึ้นกว่านั้น ด้วยระบบ เอ่อ Home Isolate ของเราเนี่ยมันจะมีการโทรติดตามผู้ป่วยค่ะ วันละหนึ่งครั้งอย่างน้อยเนาะนะคะเนาะซึ่งในการโทรติดตามเนี่ยเราก็จะถามว่าตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิเขาเท่าไหร่นะคะแล้วก็ตัวออกซิเจนที่ที่เราแจกเครื่องวัดออกซิเจนไปเนี่ยมันเท่าไหร่ ถ้ามันน้อยกว่า เก้าสิบหก เนี่ยเราจะ activate ทีมนะคะ แล้วก็เราจะส่ง อี เอ็ม เอส ไปดูหน่วย อี เอ็ม เอส ของเราเนี่ยไปดูที่หน้างานก่อนว่าคนไข้เนี่ยเป็นยังไงอาการมากน้อยเพียงใดจะต้องมาอยู่โรงพยาบาลหรือเปล่าค่ะเนาะ
อื
อันนั้นอันนั้นคือในกรณีที่มีระบบที่เรามีระบบติดตามนะคะ
ม
แต่ถ้าเราวัดออกซิเจนอยู่ที่บ้านแล้วคิดว่าระบบติดตามไม่ทันใจนะคะเนาะถ้าออกซิเจนมันน้อยกว่า
ค่ะ
เก้าสิบหก เนี่ยก็ให้มาโรงพยาบาลได้ค่ะเนาะหลังจากอยู่โรงพยาบาล สิบสี่ วันแล้วเนี่ยให้กลับมารักษาตัวต่อที่บ้านอีก สิบสี่ วันเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยโดยระยะการแพร่กระจายเชื้อโรคเนี่ยมันค่อนข้างจะมากในช่วง สิบสี่ วันแรกนะคะเนาะกรมการแพทย์ถึงได้ออกข้อมูลมาว่าให้เรากักตัวหรือว่าอยู่รักษาจนครบ สิบสี่ วันนะคะหลังจากนั้นเนี่ยแต่ด้วยความที่มันก็ยังมีข้อมูลบางส่วนที่บอกว่ามันแพร่กระจายได้จนถึง
อืม
ยี่สิบแปด วัน หลังจากนั้นเขาเลยให้กลับมากักตัวต่อที่บ้านจนถึง ยี่สิบแปด วันก็คืออีก สิบสี่ วันทีนี้เวลาที่เราจะอยู่กับผู้ป่วยกลุ่มนี้ยังไงก็คือหนึ่งเรื่องต้องให้เข้าใจว่าจะต้องใส่เครื่องป้องกันยังใส่เครื่องป้องกันก็คือใส่แมสเหมือนเดิมนะคะเนาะให้คนในบ้านเนี่ยทุกคนนะคะเนาะยังต้องใส่แมสนะคะเนาะแล้วก็การใช้ห้องน้ำถ้าเป็นไปได้ควรจะต้องแยกห้องน้ำนะคะก็คือถ้าเป็นไปได้ก็คือพ่อแม่เนี่ยจะเป็นห้องน้ำหนึ่งแล้วก็ผู้ป่วยที่กลับมาเนี่ยนะคะกักตัวต่อเนี่ยก็ใช้เป็นอีกห้องน้ำหนึ่งนะคะเนาะแล้วก็ทุกครั้งที่สัมผัสประตู
อืม
ลูกบิดคือจับตู้เย็นอะไรเงี้ยนะคะก็ให้ช่วยเช็ดด้วยนะคะเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ด้วยนะคะสำหรับการอยู่ร่วมกันกับผู้กับคนในบ้านนะคะเนาะ